สวัสดีค่ะ ดอกไม้นะคะ ดอกไม้เลื้อยนะคะ รุ่งอรุณเบิกฟ้าหรืออมรเบิกฟ้านะคะ สีแดงสดใสนะคะ ปลูกไว้ริมรั้วนะคะ ให้มันเลื้อยตามริมรั้วนะคะ หน้าบ้านนะคะ สวยมากเลยนะคะ สีแดงกับสีขาว สีขาวก็สวยนะคะ ดอกใหญ่ด้วยนะคะ เป็นไม้เลื้อยที่ชอบแดดนะคะ ตอนนี้กำลังออกดอกเยอะเลย นี่กำลัง เนี่ยนะคะ กำลังออกดอกนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ